มองภาพรวมตลาดซื้อขายตอนนี้ก็ถือได้ว่าคึกคักไม่แพ้รอบก่อนเลยครับหลากหลายทีมหยิบจับซื้อนักเตะมาเสริมแกร่งกันอย่างเมามันเรียกได้ว่าตลาดไม่วายมีเท่าไหร่ซื้อกันแบบไม่อั้นกันเลยทีเดียวครับไปดูกันที่แมนซิตี้กันก่อนครับเพื่อนๆแมนซิตี้เนี่ยซื้อโคตรดาวยิงอย่างฮาแลนด์มาแทนที่กุนอาเกโรแถมยังไปซื้อคาวินฟิลิปมาแทนที่เฟร์นันดินโญ่ที่เพิ่งจะย้ายออกไปครับต่อมาที่ Liverpool กันบ้าง Liverpool เนี่ยก็ไม่ต่างกันครับเพื่อนๆพวกเขาซื้อนูนเนสมาแทนมาเน่ที่ย้ายไปบาเยิร์นแถมยังไปซื้อดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างแรมซี่กับฟาบิโอคาวันโยเข้ามาเพิ่มครับเรียกได้ว่าเสริมแกร่งกันได้แบบถูกทางจริงๆเลยครับเพื่อนๆไปต่อกันที่ทีมจากลอนดอนกันบ้าง Arsenal ได้ทำการซื้อกาเบรียลเชซุสและมาควินยอสและยิ่งไปกว่านั้นสเปอร์ครับสเปอร์เรียกได้ว่าตลาดรอบนี้ร้อนเป็นไฟเหมือนกันครับเพื่อนๆล่าสุดเนี่ยเพิ่งจัดลิชัยซอนมาได้แถมตอนนี้ยังเป็นข่าวกับเดปายอีกด้วย จากที่มองภาพรวมหลายทีมก็ต่างซื้อนักเตะเข้ามาเสริมแกร่งกันอย่างต่อเนื่องครับแต่มันมีอยู่ทีมนึงนะครับเพื่อนๆที่ยังเงียบอยู่มาถึงตอนนี้เขายังไม่ได้ใครสักคนหนึ่งเลยครับทีมที่ว่าก็คือเชลซีนั่นเองหลังจากที่เชลซีเปลี่ยนถ่ายเจ้าของทีมจากโรมานอามาวิชเป็นท็อดโบลี่เรียกได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเปลี่ยนไปครับทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านในกรณีหลังบ้านคือสำคัญอย่างยิ่งฮะการที่มาริน่ากาฟกายาและปีเตอร์เช็คย้ายออกมันเริ่มที่จะส่งผลกระทบกับเชลซีแล้วเพื่อนๆเมื่อก่อนการที่มี2คนนี้เป็นกุนซือผมรู้สึกว่าเรื่องของการดีลนักเตะเนี่ยมันเร็วกว่านี้ครับ ยกตัวอย่างในเคสของเมนดี้ปีเตอร์เช็คเนี่ยปิดดีลมาได้แบบไม่ต้องรอนานเลยครับ โอเคมาต่อกันที่หน้าบ้านกันบ้างเชลซีตอนนี้เสียนักเตะคนสำคัญไปพร้อมกันหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นรูดิเกอร์คริสเตนเซนและลูกากูเชลซีเอาจริงๆถ้าเกิดคิดไปถึงเรื่องของการคว้าแชมป์ปัญหาเหล่านี้คือสำคัญมากๆเพราะการที่เรือมันเกิดรอยรั่วมันต้องรีบหาใครสักคนหนึ่งมาอุดรอยรั่วครับ ก่อนหน้านี้เชลซีไม่ใช่ว่าจะไม่มีข่าวกับนักเตะนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวกันเพียบตั้งแต่หลังยันหน้า ตอนแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นรายของจูดกุนเด้ครับที่มีโอกาสสูงที่จะย้ายมาแทนรูดิเกอร์แต่เรื่องก็เงียบหายไปจนตอนนี้มีข่าวเดลิกแต่ดีลก็ไม่ถึงไหนสักทีนึงครับแนวรุกก็ไม่ต่างกันนะเพื่อนๆราฟินญา ราฮิมสเตอร์ลิงเนมาเรียกได้ว่าตัวเป้งๆทั้งนั้นแต่ก็เหมือนเดิมครับไม่ here we go สักทีมาถึงรายล่าสุดที่เป็นข่าวหนักๆเลยก็คือโรนัลโดในดีลของโรนัลโดเนี่ยหลายสื่อเขายกให้เลยครับว่าเชลซีเนี่ยเป็นทีมเต็งที่จะคว้าโรนัลโดมาได้ แต่ก็อย่างว่าครับเพื่อนๆมันก็แค่ข่าวเท่านั้น ตอนนี้แฟนเชลซีเนี่ยคือยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่าจริงๆเลยครับ นี่แหละฮะสาเหตุที่ผมตั้งคำถามว่าเชลซีคือทีมที่น่าเป็นห่วงที่สุดจริงหรือไม่ผมว่ามันก็มีเค้าโครงครับตอนนี้มีลุ้นอย่างเดียวครับเพื่อนๆว่าทีมซื้อขายของท็อดโบลี่เนี่ยจะทำยังไงต่อจะมีเซอร์ไพรส์ให้เห็นกันหรือไม่หรือว่าจะกินแห้วประคองกันไปก่อนก็คอยติดตามกันครับ